สวัสดีครับวันนี้ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจ จะพามาชมเหรียญพระพุทธชินราชเหรียญที่ระลึก100ปีนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกพ.ศ. 2460 ถึงพ.ศ. 2560 วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารจังหวัดพิษณุโลก เป็นเหรียญหนึ่งในสุดยอดเบญจภาคีเหรียญพระพุทธเมืองสยาม พิธีพุทธาภิเษก3วาระนะครับ วาระที่1วิหารพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารจังหวัดพิษณุโลกนะครับวาระที่2วัดคงยางตำบลบ่อทองอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก วาระที่3โดยพระเกจิอาจารย์จังหวัดพิษณุโลกเดี๋ยวจะพามาชมเหรียญในชุดกรรมการใหญ่เท่าที่เหลืออยู่นะครับณตอนนี้เหลือแค่6รายการนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมกันเลยนะครับ รายการที่ 1.1 นะครับเหรียญปั๊มข้างกระบอกเนื้อเงินหน้ากากนาค เชื่อมห่วงเงินบริสุทธิ์นะครับก็มาชม ด้านหน้ากันนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ก็ ด้านหลังนะครับ สร้างแค่660เหรียญเท่านั้นนะครับอยู่ในชุดกรรมการใหญ่ ต่อไปก็เป็นรายการที่ 1.4 นะครับ เหรียญปั๊มข้างกระบอกเนื้อนวะ เต็มสูตรนะครับลงยาหน้ากากฉนวนพระประธานนะครับ ก็ชมด้านหน้ากันแล้ว เดี๋ยวก็ มาชมด้านหลัง นะครับ อยู่ในซินเดิมๆนะครับ นี่ก็สร้าง แค่660เหรียญเท่านั้นนะครับ ต่อไปรายการที่ 1.5 นะครับเหรียญปั๊มเนื้อสัตตโลหะบล็อกหลังหนังสือ5แถวนะครับ อยู่ในซินเดิมๆเหมือนกันนะครับ ชมด้านหน้ากันนะครับ ชมด้านหลังนะครับเป็น หลังหนังสือ5แถวนะครับก็มี5แถวสร้าง 3,300 เหรียญนะครับ ต่อไปรายการที่ 1.6 นะครับเหรียญปั๊มเนื้อสัตตโลหะ บล็อกหลังหนังสือ3แถวนะครับ ก็มาชมด้านหน้ากัน สวยงามครับรุ่นนี้ ด้านหลังนะครับ บล็อกหลังหนังสือ3แถวนะครับ เนื้อนี้สร้าง 6,600 เหรียญนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 1.7 นะครับ เหรียญปั๊มเนื้อตะกั่วน้ำเลิกไม่ตัดปีกหลังอกเลานะครับ ชมความสวยงามของด้านหน้านะครับ ชิ้นเดิมๆ ชมด้านหลังนะครับ พิมพ์อกเลา สร้าง 660 เหรียญนะครับ สวยงามทีเดียว มาดูอีกเหรียญครับ รายการที่ 1.10 เหรียญปั๊มเนื้ออาปาก้า ลงยาสีเขียวหน้ากากฉนวนพระประธานนะครับ สวยงามมากครับ สิ่งเดิม ดูด้านหลังนะครับ นี่ก็สร้างแค่ 660 เหรียญเท่านั้นนะครับ สวยงามมากๆครับ สุดท้ายก็มาดูโดยรวมนะครับ เหลือแค่ 6 รายการเท่านั้น ชอบกดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ